คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกับ 3 เทพตีบอสใน Seven Knights Rebirth กันครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
หลายๆคนที่เล่น Seven Knights Rebirth มาก็คงจะทราบดีนะผมว่าแหล่งที่ทำให้ ID ของเราเติบโตมากๆเลยอีกหนึ่งแหล่งก็คือการตี raid บอสนั่นเองทั้ง 3 ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรวัวหรือไฮดร้านะครับซึ่งในช่องของผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปรีวิววิธีการจัดทีมแล้วก็ตีบอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่หลายๆคนยังสับสนนะครับในเรื่องของการใส่ของให้กับตัว damage หลักของบอสทั้ง 3 ตัวอยู่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงไอ้3ตัวนี้แหละที่เป็น damage หลักในการฟาร์มให้เรานะครับก็จะมีทั้งเซอินนะครับมีเอสปาด้านะฮะแล้วก็ปาสคาลนั่นเองนะครับใน ID ผมเนี่ยก็ได้ทดลองเล่นกันมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ผ่านมังกร 10 วัว 10 ไฮดร้า 10 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ผมให้ดูว่าในแกลเลอรี่ผมเนี่ยมีนี่ครบแล้วเห็นไหมอันนี้คือเครื่องหมายยืนยันว่าผมผ่าน 10 ทุกตัวแล้วนั่นเองนะครับและตัวละครผมเนี่ยเป็น C2 ทั้งหมดนะฮะเอสปาด้า C2 เซอิน C2 ปาสคาล C2 โอเคทีนี้เรามาค่อยๆดูกันทีละตัวเลยครับเริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือเซอินนั่นเองครับสำหรับเซอินเนี่ยก็จะเป็นตัวละครหลักๆในการสับหัวมังกรนะครับนอกจากมังกรแล้วนะครับเซอินน้องเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปพวกสงครามชิงปราสาทในวันอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือจะเอาไปตะลุยด่านตะลุยหอในช่วงแรกๆแถมดันรายวันก็สามารถที่จะใช้งานได้เรียกได้ว่าเป็นตัว damage หลักที่มี damage แรงมากๆ1ตัวแล้วก็ควรจะปั้นเป็นตัวแรกๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดว่าใครหาน้องได้นั่นเองนะครับมาดูความสามารถของน้องกันหน่อยนะฮะเราจะเจาะลึกกันหน่อยนะ passive นะครับก็คือจะเป็น passive ที่มีลดทอนเวทนะตัวเซอินเนี่ยจะโดนพวก skill เวทต่างๆเบาลงเนาะมังกรนะครับโจมตีเป็นเวทหรือบางที arena ไปเจอตัวละครที่เป็นสายเวทนะครับ เราก็จะโดน damage เวทเบานะครับและตัวเซอินเนี่ยจะมีการเพิ่มอัตรา critical อยู่แล้วนะโดยที่ตอนแรกที่ยังไม่อัพเนี่ยมันจะเพิ่มประมาณ 35% นะอันนี้ผมอัปเกรด skill มาแล้วก็ 41% นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะทำให้เซอินติด critical 100% เพื่อนๆจะต้องหาอีก 59% นะครับผม แล้วก็จะมี passive ตีขนาบนะครับที่เวลาเพื่อนเราออกไปตีเซอินก็จะมีโอกาส 25% ที่ออกไปตีซ้ำช่วยกันอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเค ส่วน skill active นะครับของน้องจะมีแค่ skill เดียวคือผู้สังหารนะครับเป็น skill เดี่ยวที่แรงโคตรๆนะครับและข้อดีคือ cooldown ไวมาก 38 วินะครับแป๊บๆใช้แป๊บๆใช้นะครับเร็วโคตรๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าปลด C6 ได้นะฮะตรงเนี้ยผู้สังหารน่ะจะได้ crit dam อีก 55% นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เอาไว้หากินหลักๆเลยแหละบาดทีนึงต้องมีตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โจมตีพื้นฐานก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำดาวทำ C ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะว่าเซอินเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนนะครับในส่วนของ C แรกก็เพิ่มพลังโจมตี 12% ก็แรงขึ้นนะ C2 นะครับพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 6 ด้วยแล้วก็ทำให้ตัวอำนาจพลังปีศาจหรือ Passive เนี่ยเวลาตีขนาดออกไปเนี่ยจาก 100% กลายเป็น 150% นะครับก็แรงขึ้นมาเยอะเลยนะแรงขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งได้เลยตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยอาจจะเคลียร์มังกรได้ไวขึ้นหรือเคลียร์ด่านได้ไวขึ้นเวลาที่ตีออกไปแล้วมันตีเพื่อคู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะ C3 เพิ่มเลือด 18% ก็ไม่ค่อยน่าสนใจมาก C4 ครับเพิ่มอัตรา Critical 18% นะครับผม คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า Passive เนี่ยมันมีให้ละ 41% ใช่ไหม บวกตรงนี้เข้าไปอีก 18% นะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 59% นะใครที่ทำถึง C4 ได้อะคุณก็จะหาอัตราคีที่น้อยลงได้อีกนะครับเอาไปลงค่าอื่นแทนอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับC5 จะได้พลังโจมตีอีก 12% แล้วก็ C6 นะครับจะได้พลังโจมตีอีก 6% และทำให้ skill ผู้สังหารเนี่ยได้ crit damage เพิ่มอีก 55% นะครับก็จะแรงโคตรๆเลยนะครับผม ใครที่ทำได้ถึง C6 เนี่ยบอกเลยว่าเซอินมีโอกาสสับทีเดียวมังกรตายได้เลยนะครับส่วน C อื่นๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโจมเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันก็ไม่มีอะไรแล้วครับทีนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ละกันเพราะหลายๆคนก็ลังเลว่าเซอินเนี่ยจะใส่อะไรดีนะครับในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับผมจะเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นเซตจุดอ่อนนะทุกคน เป็นเซตจุดอ่อนแบบนี้ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นรูปเป้าแบบนี้นะครับเซตจุดอ่อนเนี่ยข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่4ชิ้นเนี่ยเราจะได้อัตราโจมตีจุดอ่อน 30% นะครับแล้วก็เวลาติดจุดอ่อนเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นอีก 20% ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างดีมากนะเซอินเนี่ยเป็นตัวละครที่มี passive เพิ่มคีอยู่แล้วถ้าเราสามารถทำให้ตัวเซอินตีติดคีด้วยติดจุดอ่อนด้วยพร้อมกัน damage มันจะแรงมากๆนะครับเพราะนั้นผมเลยจะแนะนำเป็นเซตจุดอ่อนเป็นหลักนะครับและอีกข้อดีหนึ่งของเซตจุดอ่อนก็คือคุณสามารถเอาไปตีมอนก็ได้เอาไปตีตะลุยด่านก็ได้เอาไปตีไต่หอคอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน op หลักๆนะครับแนะนำเลยสำหรับคนที่ยังมีดาวน้อยๆ C น้อยๆนะครับให้เป็นอัตรา cri สัก1อันนะครับกับอีกอันนึงจะเป็น critical damage ก็ได้นะครับหรือจะเป็นจุดอ่อนก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าจุดอ่อนของเราเนี่ยใ 30% มันไม่พอนะฮะเราก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นจุดอ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลือกประมาณนี้แต่ยืนพื้นอัตราคิไว้1อันนะครับส่วนเสื้อเกราะนะฮะสำหรับเกราะเนี่ยก็จะเป็นเซตจุดอ่อนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อที่มันจะได้ combo 4นะฮะตัวเสื้อเกราะเนี่ยมันจะต้องใช้เป็นออฟพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะออฟหลักเพราะว่าตัวเกราะเนี่ยครับมันจะไม่มีออฟอื่นเลยที่เป็นผลของการโจมตีนะโจมตีแฟลตเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะดีที่สุดนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ไปลุ้นออฟลองเอาหาเป็นแบบ crit damage จุดอ่อนหรือถ้า cri ไม่พอก็หา cri หรือถ้าเกิดพลังโจมตีไม่พอเราก็สามารถหาเป็นออฟพวกพลังโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันครับแต่สำหรับตัวละครผมนะครับที่เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเซตของเซอินนะครับเป็นเซตตีบอสล้วนๆเลยนะครับเซตนี้ข้อเสียก็คือเอาไว้ตีได้แค่บอสล้วนๆแต่ข้อดีคือมันแรงที่สุดในการตีบอสนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่4ชิ้นปุ๊บเนี่ยมันจะได้ความเสียหายต่อบอสเพิ่มอีก 40% นะครับผมแล้วก็ปริมาณความเสียหายที่สร้างอีก 30% นะครับข้อดีของเซตนี้คือตีบอสแรงมากๆแต่ข้อเสียคือคุณเนี่ยจะต้องหา option ให้มันลงล็อกได้การที่เราเปลี่ยนเซตมาเป็นตรงนี้ครับค่าจุดอ่อนเราจะหายไปเยอะถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เซตจุดอ่อนแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องมาทำออฟหลักเนี่ยเป็นจุดอ่อนเพิ่มขึ้นมานะครับหรืออาจจะไปหาเสริมอย่างอื่นอย่างเช่นทีมที่เราลงกับเซอินเนี่ยจะมีราเชลทุกครั้งเพราะราเชลจะ buff จุดอ่อนได้หรือมีสัตว์เลี้ยงรีเชลที่จะ buff จุดอ่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับของผมเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้ดีสุดมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า main หลักเนี่ยก็จะเอาอัตรา cri ไว้ เป็นออฟหลัก1อันแล้วก็เป็นจุดอ่อนเป็นออฟหลักอีก1อันข้างล่างเนี่ยก็หาแล้วแต่ดวงแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับที่ทำมาว่าเราจะได้อะไรนะครับอย่างอันนี้ก็เป็น crit dam มีจุดอ่อนติดด้วยนิดนึงนะฮะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็น crit dam นะครับมีจุดอ่อนแบบนี้นะครับก็พยายามหาตัวที่มันมีออฟรองเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคือเป้าหมายแรกของเซอินเนี่ยคือจะต้องทำให้ crit 100แล้วก็เป้าหมายที่2คือจุดอ่อน100เพื่อให้เวลาออกไปฟันทีนึงเนี่ยติดทั้ง2อย่างแล้ว damage มันจะแรงมากๆนะครับอย่างเสื้อก็เหมือนกันนะครับเสื้อเนี่ยก็จะเป็นโจมตีทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมีออฟรองเป็นโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์มี crit dam อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมก็จะใส่เป็นแบบนี้อันนี้จะมีอัตรา crit 12% นะครับส่วนไอออฟ2อันบนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมก็มีประมาณนี้ก็เลยทำให้ตัวละครเซอินของผมเนี่ยมี stat ออกมาประมาณนี้นั่นเองนะครับก็พลังโจมตีอยู่ที่ 3,500 นะครับแล้วก็มีอัตรา crit อยู่ที่ 41 นะครับยังไม่ได้รวมกับ passive ตัวเองนะครับก็เกือบเกือบ 80-90 เลยนะฮะแล้วก็ crit dam เนี่ยจะอยู่ที่ 192 ส่วนตัวก็มองว่าแอบน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็โจมตีจุดอ่อนเนี่ยอีก 43 นะฮะเดี๋ยวต้องไปบวกพวกราเชลรีเชลอีกนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 70-80 อะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ใช่เซอินที่สมบูรณ์แบบอะไรมากแต่ก็ผ่านมังกร 10 อะไรได้ชิวๆนะตีมังกร 10 ทีละประมาณ 6-7 หมื่นได้นะครับผมนี่คือเซตที่ผมใช้นั่นเองนะครับแต่มาถึงอย่าเพิ่งใส่เซตนี้แนะนำให้ใส่เซตจุดอ่อนก่อนครับตัวละครถัดมานะครับก็คือเอสปาด้าครับสำหรับเอสปาด้านะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นในบอสวัวนั่นเองนะครับถามว่าเอสปาด้าเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบปั้นไหมถ้าคุณอยากสบายในบอสวัวคุณสามารถรีบปั้นเอสปาด้าได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเปลืองทรัพยากรมากเอสปาด้าอาจจะเป็นตัวสุดท้ายที่คุณควรจะปั้นใน 3 ตัวนี้เนื่องจากว่าในบอสวัวเนี่ยเราสามารถใช้เซอินแทนไปก่อนได้นั่นเองนะครับเรามาพูดถึงเอสปาด้ากันหน่อยนะครับผมว่ามันเก่งยังไงนะครับ passive ของเขาเนี่ยก็คือเวลาเราสามารถสังหาร monster ได้ 1 ตัวนะครับมันจะได้ตัวชำระล้างพลังเวทนะครับซึ่งในบอสวัวเนี่ยมันจะมีลูกน้องวัวอยู่แล้ว 4 ตัวเนาะเวลาที่เราฆ่าบอสลูกน้องวัวได้เนี่ยมันจะได้ตัวเนี้ยมา stack 4 ครั้ง ซึ่งแต่ละ stack นะครับมันก็จะเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทที่สร้างขึ้น 8% แล้วก็อัตรา cri อีก 10% นะครับนั่นหมายความว่าเอสปาด้าเนี่ยก็จะมีอัตรา cri เริ่มต้นอยู่แล้วในบอสวัวเนี่ย 40% นั่นเองนะครับผมแล้วก็คล้ายๆกับเซอินครับก็คือโดนเวทเบาเหมือนกันนะครับสำหรับเอสปาด้านั่นเองนะครับมาดู skill 1กันหน่อยนะครับ skill 1เนี่ยก็คือจะเป็นการยิงปกตินี่แหละแต่ว่าติด debuff เวทเบาบางให้กับศัตรู5 turn นะครับตัวเนี้ยก็จะทำให้ตัวบอสเนี่ยโดนเวทแรงขึ้น 26% ครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็คือจะเป็น skill ที่ทำ damage โดยการเอา stack ของ passive เนี่ยทั้งหมดมายิงสร้างความเสียหาย 26% ของพลังโจมตีเวทบวกกับ 1,300% ของ HP สูงสุดเป้าหมาย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าบอสยิ่งเลือดเยอะ เอสปาด้าจะยิ่งยิงแรงนะครับ ซึ่งในตัวของบอสวัวเนี่ยมันเลือดอยู่ที่ 1 ล้านนะครับบอสวัวชั้น 10เนี่ยเลือดมันจะอยู่ที่ 1 ล้านมันก็เลยทำให้เอสปาด้าเนี่ยแรงนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิน 425% ของพลังโจมตีเวทนะครับทุกคนมันจะไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบว่ายิงโป้งเดียวตายนะครับนอกจากคุณจะบิ้วของแบบโหดมากๆจริงๆนะครับส่วนการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรครับเป็นการตีธรรมดาเลยครับทีนี้เรามาดูที่ตอนปลด C กันบ้างนะครับสำหรับ C1 ก็เพิ่มโจมตี C2 เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับคือมันจะเพิ่มแค่ตัวของลดทอนเวทนั่นแหละที่เมื่อกี้เราให้ดูนะครับผมก็คือโดนเวทเบาลงตัวเอสปาด้าเนี่ยก็จะถึกกับเวทมากขึ้นนะครับ C3 ได้เลือดไม่ค่อยมีอะไรนะครับ C4 จะได้อัตรา cri เหมือนเซอินเลย 18% นะครับผม C5 ได้พลังโจมตี C6 ได้พลังโจมตีนะครับแล้วก็นี่ครับ skill นะครับมันจะแรงขึ้นจาก 26% ของพลังโจมตีเวทกลายเป็น 32% และจาก 1,300 กลายเป็น 1,600% ของ HP สูงสุดเป้าหมายนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแรงขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับ นี่คือความสามารถของ C6 แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการปลดพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็เลือดนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงของสวมใส่กันบ้างนะครับเอสปาด้าก็จะใส่คล้ายๆกับเซอินตอนแรกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทนะครับ ก็จะใส่เป็นเซตจุดอ่อนนะฮะทุกคน เพราะว่าอัตรา cri ของเอสปาด้าเริ่มต้นเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับถึง 40% เนาะเวลาฆ่าลูกได้ปุ๊บได้ cri มาเลย 40% นะครับแล้วก็ตัว นี้นะฮะผมจะใส่ออฟหลักเป็นตัว Critical 1 อันเนาะเพราะว่า 40% เนี่ยมันก็ยังไม่ได้สูงมากขนาดนั้น เราก็อาจจะต้องดันค่า cri ด้วยเพื่อให้มันติด cri ชัวร์ๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยผมก็จะใส่เป็น Critical Damage นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะลุ้นๆเหมือนกันนะครับผมว่า มันต้องติด cri ติดจุดพร้อมกันมันถึงจะแรงนะครับผมนี่ผมก็จะทำออฟประมาณนี้ แต่อันเนี้ยคือออฟมันยังไม่ค่อยดีมากนะ จะค่อยๆเปลี่ยนไปที่หลังนะฮะ แต่เอสปาด้าเนี่ยผมคิดว่าตอนหลังผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตบอสเหมือนกันให้มันยิงบอสเข้าแบบแรงๆไปเลย แต่ว่าก็แลกกับการจะต้องทำออฟที่มันยากขึ้นนะครับ ส่วนออฟเสื้อก็คล้ายกันครับ ก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับ อัตรา cri Critical Damage นะครับ หรือจะเป็นพวกจุดอ่อนอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าเอสปาด้าผมเนี่ยของก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถที่จะเล่นวัวจนจบ 10 ได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นค่า status ของเอสปาด้าผมนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีเวทอยู่ที่ 3,400 นะครับ แล้วก็มีอัตรา cri 33 นะฮะ ยังไม่รวมกับ passive แล้วก็ cri dam 180 แล้วก็จุดอ่อน 35 เปอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ยังแอบลุ้นๆจะติด cri ติดจุดอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดใครทำสุดได้ก็ควรจะทำ cri กับจุดให้เต็ม 100% นะครับ เพื่อที่จะ confirm damage แล้วก็ดู loop ของการตีบอสได้ง่ายขึ้นครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวอวยผมเลยก็ว่าได้ก็คือพ่อปาสคาลนั่นเองนะฮะปาสคาลเนี่ยเป็นตัวละครที่ยิงสนุกแล้วก็ยิงแรงมากนะครับ passive ของปาสคาลเนี่ยก็คือมี buff พลังโจมตีเวทให้กับตัวเองเนี่ย 33% อยู่แล้วนะฮะแล้วก็นี่ครับความเสียหาย critical เนี่ย 40% นะครับ จะสังเกตว่าเซอินกับเอสปาด้าเนี่ยมันได้อัตรา cri ถูกไหมแต่ปาสคาลเนี่ยมันได้ critical damage มาเลย 40% นะฮะโอเค ทีนี้เรามาดู skill 1ก่อน skill 1เนี่ยประตูสู่ความมืด skill เนี่ยมันจะเป็นการ reset cooldown ของ skill ที่ 2 แล้วก็จะกัน damage ให้ตัวเองได้ 1 ครั้งนะ ถ้าเกิดอัปเกรด skill เนี่ยก็จะกันได้ 2 ครั้งประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้คือC2 เนี่ยจะลด cooldown skill เนี้ยเหลือ 40 วิ ตอนแรกมันจะ 60 วิ ตอนนี้เหลือ 40 วิแล้วนะครับ ทีนี้มาดู skill ที่ 2 นะครับ ความหายนะของยักษ์นะครับ skill เนี้ยมันจะเป็นการยิงแบบไม่สน def ไม่สน def 470% ของพลังโจมตีเวท 1 ครั้งนะฮะ และมีการปรับใช้อัตรา critical 50% นั่นเองนะครับ คือง่ายๆเลย skill เนี้ย ยิงติด cri 50% คือมีโอกาสติดไม่ติดแบบครึ่งครึ่งเลยนะครับแล้วก็ยังไม่สน def ด้วยนะครับทะลุเกราะ 65% เลยนะครับส่วนตีธรรมดาก็ไม่มีอะไรครับ 100% เหมือนเดิมแต่อันนี้อัพแล้วก็เลยเป็น 120 ครับมาพูดถึงการข้ามขีดจำกัดหรือว่าทำ C ของปาสคาลบ้างนะครับ C แรกก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี C2 นะครับก็จะเป็นการลด cooldown นะครับจาก 60 วิเหลือ 40 วิที่บอกไปนะครับ C3 เพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับ C4 นะครับจะต่างกับ 2 ตัวแรกนะครับตรงที่ว่าเขาจะเพิ่มเป็น crit dam 24% นะครับและ C5 จะได้โจมตี 12% และ C6 จะได้โจมตี 6% และทีเด็ดคืออยู่ที่ C6 ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัวนี้ครับที่เขียนว่าปรับใช้อัตรา critical 50% เนี่ยพอ C6 ปุ๊บจะเป็นอัตรา critical 100% ครับก็คือยิงติด cri แน่นอนครับ คุณไม่ต้องทำของ cri เลยคุณสามารถยิงแล้วติด critical แบบ confirm ได้เลยนะครับที่ C6 นะมันก็เลยเป็นอะไรที่ขี้โกงนะฮะปาสคาลเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงไม่ต้องทำค่า cri ครับทีนี้เรามาพูดถึงของที่ปาสคาลจะใส่กันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มปั้นนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเซต cri ก่อนนะครับที่ drop จากบอสวัวนะเพราะว่าเซต cri นะครับ มันจะได้อัตรา critical 15% ใส่ 4 ชิ้นจะได้ 30% ใช่ไหม ตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ใช่ทุกคนที่จะทำ C6 ได้ที่มันจะ cri 100% นะอัตรา cri 30% เนี่ยมาบวกกับตัว skill อยู่แล้วเนี่ยก็แทบจะติด cri แบบตลอดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเราไม่ใส่เซต cri เนี่ยการติด cri ก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยคือมันอาจจะแบบหลุดบ้างเนาะเพราะว่าเราจะต้องเน้น cri เพราะปาสคาลเนี่ยเป็นตัวที่ มีการ boost cri damage ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับและ option หลักๆที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็น cri damage ครับเราจะดัน cri damage ให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับหรือบางคนอาจจะเน้นเป็นพวกค่าจุดอ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะก็คือแนะนำให้เลือกว่าเป็น cri damage หรือไม่ก็จุดอ่อนที่อาวุธนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคแต่ถ้าใครคิดว่าโอเคจุดอ่อนฉันดันจากพวกออฟรองได้เราก็อาจจะเอาเป็น cri damage เป็นหลักเลยก็ได้นะอย่างสมุดเล่มเก่าที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะก็จะมีออฟรองเป็นโจมตีทั้งหมดมีออฟรองเป็นแบบพวกจุดอ่อนพวก cri dam เสริมกันเข้าไปแล้วก็อัตรา cri ติดบ้างนิดหน่อยส่วนเสื้อเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผมว่าออฟหลักจะต้องเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับส่วนด้านล่างเราจะหาด้านล่างกันเป็นหลักมากกว่าว่าเอา cri dam เอาพลังโจมตีเอาจุดอ่อนนะครับประมาณนี้นะเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวเก่าที่ผมเคยใส่ไว้นะปาสคาลด้านขวาเนี่ยจะเป็นเซตเก่าที่ผมเคยทำเอาไว้นั่นเองนะครับและแน่นอนพอเราทำปาสคาลจนแน่นแล้วเราก็จะสามารถฟาร์มหาเซตไฮด้าได้ผมก็เลยเปลี่ยนมานะครับมาใส่เซตแบบนี้แทนด้านซ้ายนะครับโดยที่ว่าอาวุธหลักๆเนี่ยผมจะใส่เป็น cri dam 1 อันนะครับแล้วก็ใส่เป็นจุดอ่อนอีก1อันนะส่วนเสื้อนะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็ลง cri dam แบบเต็มข้อแบบนี้เลยนะอันนี้ก็แอบขิงนิดนึงว่าเฮ้ยลง cri dam ไปเลยนะฮะ4รอบนะ 30% นะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นโจมตีทั้งหมดเหมือนกันอันนี้ยังบวกไม่ครบ15นะแล้วก็ข้างล่างมีพลังโจมตี ถ้าสวยกว่านี้นะครับก็ควรจะมีพวกค่าจุดอ่อนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าปาสคาลเนี่ยมันจะไม่มีจุดอ่อนเลยเราจะต้องหาค่าจุดอ่อนให้เขาเพื่อที่เขาจะได้ยิงคิแล้วก็ติดจุดพร้อมกันและมันก็จะแรงครับโดยรวมแล้ว stat ของปาสคาลผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีโจมตีเวทประมาณ 3,730 นะฮะแล้วก็มีอัตราคิเนี่ย21 ก็ถือว่าสูงนะเพราะว่าตัว skill ของเขาเนี่ยมัน 50 อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ cri dam จะอยู่ที่ 222 นะครับแล้วก็จุดอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 53 นะครับเดี๋ยวมันจะไปบวกกับพวกราเชลอะไรพวกนี้อีกนะครับอ่ะโอเคโดยสรุปแล้วนะครับทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะฟาร์มพวกบอสอะไรให้ได้แบบชิลๆนะครับก็ใส่เป็นเซตบอสทั้งหมดได้เลยนะครับแต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเซอินควรใส่เซตจุดอ่อนนะครับเอสปาด้าควรใส่เซตจุดอ่อนแล้วก็ปาสคาลควรจะใส่เป็นเซต cri นั่นเองนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องไป balance นะครับในส่วนของค่าอัตรา critical กับอัตราโจมตีจุดอ่อนให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะให้ใกล้เคียง100มากที่สุดมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่หงุดหงิดเวลาที่ตีบอสเนาะเพราะบางทีเนี่ย 90% ตีออกไปไม่ติดคีนะครับเราก็จะเซ็งนั่นเองนะทั้ง3ตัวเนี้ยถ้าเกิดทำ cri กับจุดอ่อนได้แบบแทบจะ confirm แล้วเนี่ยเราจะเล่นสบายขึ้นมากๆที่เหลือก็จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องไปหาพวก critical damage พลังโจมตีเพิ่มจากออฟรองนั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทั้ง3ตัวเลยนะครับวิธีการปั้นเรียงลำดับนะครับก็จะให้ปั้นจากเซอินไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาปั้นปาสคาลนะแล้วก็ค่อยกลับมาปั้นเอสปาดาจะเป็นไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเซอินเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปตีได้ทั้งมังกรแล้วก็วัวเลยนะครับส่วนปาสคาลเนี่ยยังไงก็เป็นตัวที่ confirm ในไฮดร้าแน่นอนนะครับและก็กลับมาฟาร์มวัวด้วยเอสปาดาก็ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำ speedrun กับตัวบอสวัวก็ปั้นเอสปาดานั่นเองนะครับผมโอเคครับและนี่ก็คือ3ตัวละครใน Seven Knights Rebirth ที่ตีบอสได้เก่งที่สุดนั่นเองนะครับใครที่จะรีหา ID นะครับก็เริ่มจากเซอินก่อนก็ได้นะครับและอีก2ตัวค่อยไปเปิดหาหรือแลกโทปาสเอานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆมือใหม่หรือเพื่อนๆที่กำลังลังเลเรื่องการใส่ของหรือปั้นตัวละคร3ตัวนี้อยู่นั่นเองครับถ้าชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Seven Knights Rebirth ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ